ใต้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 ต้นตอครับท่าน
สนับสนุนโดย น้ำมันรำข้าวและจมูกข้าว ออไรซ่า
ผมราเชนกิ่งทองมารองครับฝากสำหรับเพื่อนเจ้าตาย งอแล้วว่าได้ฟังเสียง เพราะคุณปู่จูเหลี่ยมนี่แหละว่าคอยเรียบเรียง ฝากสำเนียงฟังปลูกโอ้แล้วว่าลูกลาลที เพื่อให้เสียงกล่อมใจและไปทั่วภาค เพราะเนื่องจากใจยังรักโนในศักดิ์ศรี วิชานั่งก็ยังห่วงแม่ยังทำได้ไม่ค่อยดีฝากสักทีเสียงร้อง เฮียเธอแล้วว่าของราชเชน นี่แล้วว่าของน้องบ่าวราชเชนละพี่น้องเอ้ย ครับครับสวัสดีครับพี่น้องที่รักและก็เคารพทุกท่านครับผมนายยศทองของน้องผีมาวันนี้มีดีมาเล่งกันไม่ว่าท่านนั้นจะอยู่ที่ไหนจะไกลหรือไกล โปรดเปิดหัวใจ ที่ Globe Channel โอ้แล้วนี่ว่า dot TV ว่าเอว่าเออย่าเธอ dot TV วันนี้วันดี วันที่เท่าไรก็แม่เอ้ยลุงทองไอ้ได้วันที่เท่าไรก็กันหรือกลอนตันเอา <coughs> มันนี่ลงเลยเลยไอ้ <coughs> กลอนไหนไรวะไรก็ <laughs> เอ้ พัดพรื้มังวังนี้สถานการณ์เรื่องของภาวะอากาศ อากาศอ่ะเอออากาศพัดพรื้มังอากาศ อากาศแกบายดีเพื่อ ไม่เจ็บไม่ไข้ อากาศนี่อากาศนองแต่พอ ไม่ใช่อากาศนองแต่พอไอ้นี่คือว่าอากาศดินน้ำลมไฟสภาพภูมิอากาศเป็นอย่างไรล่ะนายเพียกอ๋อแล้วท่านไม่พูดให้รอดหรอกไอ้ ไม่มีใคร คิดเหมือนเพียกหรอกนี่เขาเรียกว่าความคิดแบบศรีธนญชัย เอาท่านว่าผมศรีธนญชัยเออแล้วผมเป็นแน่ศรีธนนเพียกอ่ะไอ้ ว้าไปเรื่อยต้น อากาศก็ตอนนี้กรุงเทพ อากาศชื้นๆบ้านเราฝนไม่ตก แดดแรง แดดแรงไม่ดีพี่น้องเออเพื่อลาเปียก เพราะ พักยาซาปลีมันตีม เหี่ยวมัดเพราะบ้านเราชนใหญ่แล้วก็ชอบกินผักกันบ่ บ้านเราชอบกินผักครับ ย่างเข็นย่างเข็นยอดเลี้ยงอ๋อผักกูดผักกูด แล้วไรเลย ต่อแต่วะต่อแต่เลยต่อเบาอ๋อ ลูกเนียงลูกเรียงอ๋อลูกตออ๋อ โดยเฉพาะโดยเฉพาะโดยเฉพาะ ถ้าแดดแรงๆเนี่ยอย่าให้เถียโทษอะไรอ่ะพักต่างๆเนี่ยเพื่อมันตีเหี้ยวมันกินไม่ร่อย ในบอกมาเลยที่ฮันเนี่ยบอกมาหมดแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่น้องห้านาล่วงอ่ะเดี๋ยวพี่น้องห้าวันหนองเพียกที่ถาหลึงเหลาอ๋อเข้าใจเลย โอ้เด็ดเร่งมาเราครับ แต่ว่าปีปีนี้ทราบว่า สภาพสถานการณ์การศึกษาบ้านเรา ที่ดีกว่าปีแล้วนะลุงนองรานีนะ ทำไมดีกว่าปีที่แล้วล่ะเพียกสถานการณ์เรื่องการศึกษาน่ะเด็กและเยาวชนเนี่ย เห็นไหมล่ะตอนนี้ รัฐบาลเขาแจก แท็บเล็ต ให้กับเด็กป หนึ่ง ทั่วประเทศแล้ว แจกอะไรนะ แจกแท็บเล็ต แจกแท็บเล็ต ค่าแจกแท็บเล็ตอ่ะ แจกเด็ก ใช่แล้วเขาแจกเด็กป หนึ่งอ่ะตอนนี้ เด็กจะได้มีความทันสมัยในเรื่องของการ เข้าถึง เทคโนโลยี การเข้าถึงเทคโนโลยีก็เป็น เรื่องสำคัญของเยาวชนแห่งชาติบ้านเมืองของเรา เพราะว่าความห่างในการเข้าถึง ของ เด็กและเยาวชนต่อความเจริญในทุกด้านเนี่ยมันห่างกันเยอะในสังคมบ้านเราเนี่ย หาเพียกว่าไหม ไม่ห่างน้อง ทำไมไม่ห่างล่ะ ที่ห่างเพื่อแท็บเล็ตนี้ ทำไมก้อนนู้ พอเท้าปีกะมีมาตั้งแต่สมัยปีเด็กๆนู่นพอเท้ายัง เอา พอเท้ามาเพียกมีตั้งแต่ ตั้งแต่เพียกเด็กๆแล้วทำไมมีอะไรล่ะแท็บเล็ตมันเพิ่งมีเมื่อไม่กี่ปีเนี่ยสตีฟจ็อบส์เขาทำมา อ่า ไอไอเครื่องของ iPad อ่ะเขาเรียกแท็บเล็ตเพิ่งทำมานี่สตีฟจ็อบส์เพิ่งทำมา มียี่เมื่อสี่ห้าสิบปีที่แล้วมีที่ไหน มีไงมีปัดเพื่อละเปียก เอ้า พอเท้าผมยังอ๋อเพราะว่าแกหนังถึงแกแท็บเล็ตแกไม่นุ่งกางเกงน้อยอ๋อเออหันแท็บเล็ตพอเท้า ช่องน้อยไม่ใช่แท็บเล็ตแบบที่สตีฟจ็อบส์ก็ทำเนี่ยหรอก <laughs> ได้ตันเออ แต่การศึกษาชั่วโมงนี้ดีลุงทองเออเผื่อปีนี้น้ำไม่ท่วมเผื่อการศึกษาไม่ลงคลอง <laughs> การการศึกษาไม่ได้ถอยหลังลงคลองเพราะน้ำไม่ท่วม ได้ได้เร่งพี่น้องเออจามทิ้งแล้ว <laughs> เออเลยครับพี่น้องครับ ให้พี่น้องไปชมบทเพลงกันดีว่าชาวาลุงทองจามแหละตรงใจที่เป็นวัดขัดแน่ได้รุมมุกแหละตรงใจ <laughs> เอาเลยครับพี่น้องครับไปชมบทเพลงบทเพลงแรกหมอเปียพิเศษสำหรับพี่เพนและพี่พัดคัน จากทุ่งส่งสู่กรุงปารีสกับบทเพลงที่ชื่อว่าทางชีวิต เพียกเส้นทางชีวิตหรือมั่งทางชีวิต ทางชีวิตอ่ะเออทางชีวิตผมมัน ทางชีวิตผมมาเข้ามาอีโลกโลกเล่เพื่อ อบตไม่ค่อยทำงานเพื่อไม่ได้ลาดย่างที่ไม่ได้โรยปูนที่ยังดินแดงอยู่เลยไม่ใช่ทางนุ่นเดินเข้าบ้าน บทเพลงที่สองมารยาชายเจ้าน้อมบทเพลงที่สามรู้หน้าแต่ไม่รู้ใจเชิญกับสามบทเพลงครับ
สนับสนุนโดย กาแฟปรุงสำเร็จ
Welcome back.
เอ็ม คอฟฟี่ โกลด์
Y'all already know what it is.